ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ครับได้ขุดเป็นทรงไว้แล้วนะครับกำลังเอาน้ำแช่นะครับเราจะค่อยๆขุดไปนะครับยามว่าง ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่ได้ออก โอ พี พี สัญจรนะครับ นะฮะก็เลย มาฆ่าเวลานะครับมาฆ่าเวลาในเรื่องของ อาการขุดคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็ทำ บ่อน้ำเล็กๆนะครับเพื่อกระจาย นะเพื่อกระจายให้ทั่วคลองไส้ไก่นะครับเวลาน้ำลดน้ำแห้งนะครับ นะเพื่อประหยัดในเรื่องของค่าไฟนะครับในเรื่องของน้ำด้วยนะครับเราจะทำไว้จุดหนึ่งเพื่อกระจายเป็นเส้นเลือด ฝอยนะครับ กระจายออกไปนะครับตรงนี้ทำเป็น หัวใจไว้นะครับแล้วก็กระจายตามเส้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะขุดเชื่อมกันให้หมดนะครับเพราะฉะนั้น นะ เราป้องกันภัยแล้งไว้ก่อนนะครับเมื่อโควิดหายนะครับเราจะเดินทางไป โอ พี พี สัญจรนะครับ ที่แรกก็คือที่เชียงใหม่นะครับซึ่งเรา เคยกำหนดการไว้นะครับแต่โควิดเกิดซะก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ไป นะครับขอบคุณมากครับ นะฮะออกกำลังเยอะๆนะครับป้องกันโควิดครับสวัสดีครับผม